สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ เพราะเราต้องการใช้เป็นจำนวนมาก เราก็เลย ต้องมาขยาย เพื่อลดต้นทุนในการผลิตจะขยายให้เยอะเพราะเราต้องการใช้เยอะเลยค่ะ
อี เอ็ม ที่ดีนะคะต้องมีฝาฟอยล์ปิด สนิทมาถึงมือเรานะคะนะคะ
ประโยชน์และวิธีใช้ อี เอ็ม นะคะ ในพืช หนึ่งช้อนแกงผสมน้ำสิบลิตร ฉีดพ่นรดราด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อให้พืชเจริญเติบโตดี ประโยชน์ต่อสัตว์นะคะ หนึ่งช้อนแกง ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ให้กินประจำและเปลี่ยนน้ำทุกวัน เพื่อให้สัตว์มีสุขภาพดี มูลก็ไม่เหม็นประโยชน์ในการประมง อี เอ็ม หนึ่งลิตร ใช้ ในน้ำ สิบถึงยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร สม่ำเสมอทุกสัปดาห์ ประโยชน์ในสิ่งแวดล้อมใน อี เอ็ม หนึ่งลิตร บำบัดน้ำเน่าเสีย ห้าถึงสิบ ลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือผสมน้ำ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลิตร ฉีดพ่นรดราด เพื่อกำจัดกลิ่นขยะนะ และปรับสภาพดิน อากาศก็ดีค่ะ หัวเชื้อ อี เอ็ม กากน้ำตาลนะคะ ขวดเปล่านะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เราก็เทไปเลย
อันนี้เรามี เหยือกตวงอย่างดีเลยนะ
มีเหยือกตวงนะคะ จะได้ไม่ขาดไม่เกิน
นี่ก็คือขวดน้ำอัดลมนะคะ ประมาณหนึ่งจุดสอง
หนึ่งลิตรค่ะ
หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะ
ค่ะ
เราใส่น้ำไปหนึ่งลิตรก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะคะ
หนึ่งลิตรก็ วิธีขยาย อี เอ็ม นะคะ กากน้ำตาลหนึ่ง สามช้อนแกงค่ะ อืม สามช้อนแกงนะคะ อืม สามช้อนแกง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ตามด้วย อี เอ็ม สามช้อนแกง สามช้อนแกงนะคะ นี่ค่ะ พอเราผสม น้ำกับ หัวเชื้อ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลเราก็ เขย่าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้หัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ เอาไว้ใช้งาน
โอ้โห ได้เยอะขวดแล้วนะฮะ
เยอะแล้วค่ะ
อืม เอาจริงเอาจังมากเลยนะ
<laughs> จริงจังมาก
เกษตรกรดีเด่นนะ
จากที่แม่ลีขยาย อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม หนึ่งลิตร กากน้ำตาล อัตราส่วนนะคะ น้ำหนึ่งลิตร เอ็ม สามช้อนแกง กากน้ำตาลสามช้อนแกง แม่ลีขยายได้สามสิบขวด ทั้งหมด เพราะแม่ลีมี ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร แม่ลีก็เลยเพิ่ม อี เอ็ม สี่ช้อน กากน้ำตาลสี่ช้อน ใส่ ในสัดส่วนเท่านี้นะคะ แต่ถ้าใคร ที่ใส่หนึ่งลิตรนะคะ คำนวณแล้วจะได้สามสิบหกขวด นี่ค่ะสามสิบหกขวดนี้ เมื่อเราขยาย อี เอ็ม เราก็จะลดต้นทุน ได้พอสมควรค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องครูยานะคะ บาย